สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์ลั่นระวังปะทุสายพันธุ์เพี้ยนหมอธีระวัฒน์ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้รุกหนักและต้องต่อเนื่องฉวยโอกาสที่ไวรัสให้พอหายใจหายคอได้ทำทั้งสามประการพร้อมกันควบวินัยตรวจคัดกรองปูพรมแยกตัวฉีดวัคซีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สองถึงสาม เดือนตั้งแต่สองขวบรักษานาทีแรกที่ติดด้วยยาพื้นพื้นฟ้าทลายโจรกระชายขาว ยาฆ่าพยาธิสงวนยาสำคัญตามระดับกัญชาเช่นกันมีประโยชน์ทำไมต้องวัคซีนครบทุกอายุกรุณาอ่านที่เผยแพร่ก่อนหน้าเด็กติดมีเรื่องตามต่ออีกมากประเทศจีนนำก่อนเริ่มมิถุนายนถ้ากลัวผลข้างเคียงใช้เชื้อตายสองเข็มตามด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือ แอสตราขนาดน้อยสุดเข้าชั้นผิวหนังได้ผลเท่ากันอันตรายน้อยกว่าฉีดคนได้มหาศาลกว่าอย่างน้อยห้าเท่าส่วนหนึ่งของข้อมูลสำหรับระดมสมองที่กระทรวงอว สิบแปด กันยายน หกสี่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ